วันที่ 6 ในเกม Hogwarts Legacy ผมได้ไปเจอ
Ah,
กับดีคเอลฟ์
Deek is so happy to see you.
ประจำบ้านที่ห้องต้อง ประสงค์
Deek noticed this bag in the room the other day.
เขาได้ให้กระเป๋า วิเศษกับผมมา
Deek has seen one of these before.
มันจะทำให้ผมสามารถจับ และเคลื่อนย้ายสัตว์วิเศษได้
Deek calls it a knapsack. Perfect for gathering and transporting beasts.
ดีคได้พาผมไปที่สวน เพื่อฝึกการจับสัตว์วิเศษ
That was a dark time in Deek's life. Deek found himself in service of the cruelest wizard he ever met.
ผมได้จับตัว พับสกายมา
A nasty. You got one!
ไอตัวเนี้ยมันเหมือนแป้งรองพื้นเลยแฮะ ดีคได้ให้ผมไปเจอกันที่รัง
Deek will meet you there
ของเจอร์บอนอล
whenever ready.
ผมได้ขี่ไม้กวาดแล้วก็ไปเจอกับเขา
Hello, Deek. Shall we continue?
ผมไม่ต้องจับนกพวกนี้เข้า
Oh, good.
กระเป๋าทั้งหมดโดยใช้คาถา Accio เพื่อดึงมาและใช้กระเป๋าจับ
Deek was worried about you, what with all the poachers in the area.
ดูเหมือนจะจับยากกว่าตัวแป้งพับนิดหน่อย ตรงที่ตัวเจอร์บอนอลพวกนี้เนี่ยมันบินหนีเราได้